คู่ครับในศึก Division VIP ครับนี้ครับเป็นคู่ที่2ครับมาสุดท้ายของทั้งคู่ครับระหว่างลูกอีสานครับเจอกับชาวแกครับ อันดับตอนนี้ลูกอีสานอันดับ8ครับแข่ง8ครับชนะ2เสมอ1แพ้5ครับเจอชาวแกครับอันดับ5ครับแข่ง8ชนะ4แพ้4
69 Last
วันนี้เลยครับบอกมาแล้วทุกคู่ครับในกลุ่มครับวันเลทครึ่งชั่วโมงครับ เราทักทายก่อนเลยครับแม่แล้วจะสวนได้ไหมแม่ย้อนหลังเพื่อนเยอะแม่ลูกอีสานครับ เล่นมาใหม่ครับชวแก๊บให้ใกล้ๆจะพลิกแล้วทุกกลาง หมุนเข้าขวาเสียบอลตั้งมาชวแก๊บเข้ามาแล้วยิงโอ้ไม่เข้าครับแม่ เล่นมาใหม่แล้วตั้ม พลิกแล้วบอลจะโป่งไม่โป่งครับโอ้โหมันย้อนออกไป เซตมาทีครับยกจะย้อยแล้วปัดเอาจะเข้าบ้านจะเข้าประตูตัวเองเอาครับแม่ เล่นมาทีชวแก๊บครับ เป็นเด็กครับที่บุกได้มากกว่าครับตอนนี้ จะพลิกได้ไหมคือหลังเลย ให้มาใกล้ๆแล้วพลิกมา1-2ให้มาซ้ายติดลุยสามยกเอาไปแจ้ไปใส่เสื้อรองเท้าอยู่แล้วยิงไกลไปเข้าโอ้โหจับอยู่เลย เจนาใหม่ทีทำไมแก๊กให้มาสั้นแล้วจ่ายติด จะพลิกแล้วลูกอีสานตั้งมาหารออกมาขวาหมุนมาซ้ายแล้วก็ลงขาตัวเอง ขาแกไวไปหน่อยครับโอ้โห เตะเข้ามาเขาก็ไม่ทันใช่ไหมไปเตะมุมครับชวแก๊ก เตะมุมครับเตะมุมชวแก๊กเตะมุม ให้มาครับเตะครับสวนแล้วหารยังไงออกมาขวาถึงด้วยจะให้รับใกล้กันแล้วจะถูกกันอยู่แล้วโจกขึ้นมาพักอกลงเข้าขวามีไหมมองแล้วไม่มีใครจะพลิกแล้วข้างในเสียบอลไหมไปเองจะไปแก้ยังไงเสียบอลแล้วลูกสารแหวกซ้ายเข้าขวาแล้วเจ๊โอ้โหไม่ได้ยังแม่ ในกันมาไม่ฮะลูกอีสานใกล้ๆแล้วติดโอ้โหสมัยแกช่วยกันดีแล้วนี้ ออกมาใกล้ครับลูกอีสานเข้าขวาตีเข้าซ้ายแล้วสับจูไปโดนกับสองอ่ะทำได้หลบไปเองครับ สมัยให้ใกล้เลยแล้วมองมีไหมชาวแก๊ก1-2เข้าขวาถึงรุ่น18แล้วเจ๊งเอาหายแล้วเอาแล้วครับ มาแล้วครับลูกแรกครับโอ้ เอ้ครับบุกเพลินๆครับชาวแก๊กสวยครับแล้วได้ประตูเลยนะ1-0ครับ ให้มาใหม่ครับ แต่ต้องสู้กันได้มาใหม่ครับฝากให้ด้วยครับลูกอีสาน ให้มาข้างหลังเลยทำไมแก๊กเอาแล้วโอ้โหมีลูกอย่างนี้ด้วยครับ โอ้โหการเล่นนะโกตั้ม หาใหม่ครับโยกขึ้นมาเก็บลงได้ไหมข้างใน ตาพิงนะแม่
ลงมาหน่อยเฮ้ย วิ่งเอาบอล
เล่นเอาใหม่แล้วยิงโอ้โหปัดได้ครับแม่ขอเวลานอกครับชาวแกครับ10 นาทีสุดท้ายครับครึ่งเวลาแรกครับ ผู้จะเป็นตัวครับ number one ครับเจอกับสองน้ำ ลุ้นที่3ครับ number one ครับ ตัวเองชนะแล้วต้องไปลุ้นรัดนิ่มต่อยคู่ด้วยครับต้องลุ้นในรัดนิ่มเสมอหรือแพ้ครับ พอเสมอไม่ได้ก็ต้องแพ้อย่างเดียวครับแม่ถึงจะได้ที่3ครับ
ไอ้วันนี้เอาให้ได้เล่นทุกคนนะ
เอ้มุมแล้วตรงนี้ครับโชว์ไว้แก จ่ายมาแล้วยิงเอาโคตรยาแล้วเต้นไม่เข้าครับเต้เข้าไปแล้วครับโอ้ ไปรู้ว่ามันจะได้โกว่ายิงกันเฉยครับแม่ โอ้ผมก็บอกไม่ชัดแล้วแต่กรรมการเห็นชัดครับแม่เถียงไม่ออกครับ อย่างไม่ทันเขี่ยจะรีบวิ่งไปไหนครับด้านโอ้วิ่งไปก่อนบอลเขี่ยอีก เป็นนำไปแล้วชาวแก2-0ครับ ไอ้มุมครับลูกอีสานตั้งมาคืนได้ไหมไปเองชาวแกไปแล้วแบบหนึ่งไม่ผ่านสวนกันลูกอีสานเข้าขวาแล้วยิงไม่ได้นะแม่ลูกนั้นต้องมาก่อนตอนนี้ลูกอีสาน ในน้ำใหม่ครับชวยแก๊ก ให้มาสั้นๆครับเบอร์สี่จ่ายมาแล้วเอาจับด้านสวนได้ไหมลูกสามสองหนึ่งเข้าซ้ายแล้วยิงโอ้โห ใส่ไม่เต็มครับแม่ เล่นมาทีวันนี้ เจ้าพลิกแล้วพลิกแล้วจะโดนจี้ไปก่อนไม่ออกด้วยลูกอีสานแม่ไม่ผ่านแล้วแม่เล่นใหม่ ก็มีทั้งคู่อยู่แล้วพี่ก็โค้ชกันแล้วกัน จันน่าจะออกวันจันทร์แหละ เย่วันอังคาร ไม่ได้ถึงตอนได้หนึ่งปี ให้เขาเลือกดีๆอ่ะเขารู้เปิดอยู่แล้ว พี่ไม่ส่งนี่ว่าพี่มาเล่น เขาไวแล้วไทยลีกเขาเล่นเขาจ่ายตังค์ ก็รอไทยลีกปิด2 เดือนอ่ะ เอาไล่มาแล้ว1-3ครับตามไปแค่2ลูกเท่านั้นครับจะแผ่วหรือเปล่าชวแก๊ก เดินมาใหม่ครับ อีกมาแล้วครับลูกอีสานจ่ายมาสั้นๆ พลิกเข้าไปเข้าซ้ายแล้วจ่ายมาโอ้ไล่เกินไปครับแม่5 นาทีสุดท้ายครับครึ่งเวลาแรก จ่ายมาขวาเก็บได้ลูกอีสานเข้าขวาแล้วต่อไม่ได้ยิงเข้าหายด้วยเข้ามาแล้ว2-3แล้วตอนนี้กลับเข้าสู่เกมได้แล้วครับโอ้โหนี่เป็นแผ่วครับแม่ ตามแค่ลูกเดียวแล้วครับลูกอีสาน เล่นมาใหม่ข้างหลังครับเอาสายมาพลิกมาตอนนี้เริ่มต่อบอลไม่ติดแล้วครับ โอ้ ขนาดใช้900ก็ต่อไม่ติดครับแม่ มากันใหม่แล้วใช่ไหมแก๊กจ่ายมาถึงด้วยเข้าขวาแล้วปีบแล้วครับมาเองลูกอีสานจ่ายมาในคืนมาหลังถึงด้วยลูกอีสานที่หน่อย มองแล้วให้ย้อยๆฟ้าไม่ถึงก็ตีใจไม่เข้าก็ครับโอ้โห เอาเล่นมาใหม่ครับลูกอีสานจะหมดหรือว่าครับแม่สำรองมีน้อยวันนี้ ที่เหลือมากันหมดครับโอ้โห เซตมากันใหม่สบายแก๊กให้กันสั้นๆออกมาซ้ายแล้วมีไหมทางขวาตัดได้มาอีกแล้วลูกอีสานตัดมาโอ้โหมันแรงเกินไปครับแม่ เซตมาอีกทีชาวแก๊ก แล้วปีบยังไงจะเสียไหมให้มาสั้น แทงมาแล้วโดนจีบแล้วยังไงพลิกมาสองลูกอีสานโยกมาติดสวนมาหนึ่งให้มาแล้วไม่ทันครับโอ้โห เตะมุมครับลูกอีสาน ยกจะย้อยถึงไหมไม่ถึงตัวแล้วพลิกมาเองมองแล้วให้มาเจ็บลงไม่ออกด้วยทำไมแกถึงเขาซ้ายเอาแล้วจ่ายเบาเอาเจ็บมาล้มเองโอ้จังหวะล้มแล้วไปเองลูกอีสานเข้าขวามาเข้าขวาแล้วแหวกซ้ายแหวกสองแล้วจะต่อยิงแล้วทำเรียบร้อย เอาจนได้ครับว่าตีเสมอแล้ว3-3ครับ โอ้กลับเข้าสู่เกมเฉยครับตาม3ลูกครับตีเสมอ3-3ครับ สนุกแล้วตอนนี้ครับ ใส่กันมาใหม่ครับ3 นาทีสุดท้ายขึ้นเวลาแรกเสาแหวกแกครับ จ่ายมาถึงด้วยเข้าขวาแล้วจะยิงไม่ได้ครับแม่ เห็นแล้วไหมแล้วตั้ง เวียงแล้วมงกู้เผาสวยไปเองเลยเสาแหวกแกแหวกขวาแล้วโดนเข้าซ้ายสวยแล้วจิ้มไปให้โอ้จังหวะแรกครับแม่จ่ายไม่ทัน เล่นมาใหม่แล้วเสาแหวกแก ให้มาแล้วไขว้สู้ตัวแล้วดูเดียวแล้วยิงย้อยย้อยแล้วห้ามขาเลย ไปเตะมุมครับลูกอีสาน โอ้โห ตอนนี้โดนบุกอย่างต่อเนื่องครับชาวแวกแกกแล้วจ่ายมาว่าวส่วนได้ไหมชาวแวกแกกให้มาถึงด้วยทิ้งมาเองเข้าขวาแล้วดึงเข้าซ้ายแล้วหลังด้วยคือหลังสวยตั้งเอาไว้ชาวแวกแกก ให้มาตรงกลางถึงแล้วยกมาขวาเกียร์20ดึงเข้าซ้ายแล้วมีไม้ให้สั้นๆ ต่อเข้าไปในแล้วจี้โอ้โหเตะไม่โดนแล้วยกมาไม่ดีจะเกี่ยวมาเองลูกสารยกมาใหม่จะควายยากแล้วครับแม่แล้วเคลียร์ไปเลยครับเอาชัวร์ครับแม่ ไอ้ห้ากันมาใหม่นะชาวแกก ไอ้มาสั้นๆแล้วแทงมาซ้ายเลย ยิงข้ามทางไปครับแม่ เตะขึ้นหลังมาชาวแกกไอ้คือหลังมาเลยครับเตะกันมาใหม่ ตั้งกันใกล้ๆครับชาวแกกจ่ายมาซ้ายพลิกแล้วยกไม่ถึงครับแม่ กลับได้ครับนาทีสุดท้ายครับคือวันแรก แล้วลูกอีสานที่เตะครับแม่เตะข้างมาอีกที ออกขึ้นหลังมาเลยแล้วระเบิดอีกแล้วเรียบร้อย เจ้าตั้มมาอยู่ในตำแหน่งครับแม่ และโดนแก้ขาเข้ามาครับขึ้นนำอีกครั้งครับชาวแกก เอาแล้วครับตามหลังอีกแล้วครับลูกอีสาน แล้วโยกเอาขึ้นไปชิปครับแม่ชิปผ่านแล้วยิงซ้ำติดอีกแล้วมาใหม่ทีทหารดึงเข้าซ้ายแล้วไปเองออกไปก่อนครับเล่นใหม่ครับเพื่อนข้าง เอาแล้วครับแล้วจ่ายมาถึงด้วยหนึ่งสองสวยจ่อแล้วยิงไม่เข้าครับแม่ เป็นเตะมุมครับชาวแกก สองสาวครับแม่เตะข้างเข้ามาลุยสาร ทีโอขึ้นมาพระอกสวยเก็บลงได้ลุยสารจะให้คืนหลังมาเลยเตะตรงไหนหลังครับ แล้วจ่ายมาซ้ายเยี่ยมบอลลูกเกือบพลาดแล้วแล้วจิ้มมาติด แล้วยังไงโยกครับครับพลาดคนเดินแล้วเกือบพลาดหัวที่สองครับแม่ เป็นมาทีลุยสาร ถ่ายมาซ้ายทหาร จับลั่นแล้วไปแล้วเสียบอลกันแล้วจะจ่อมาติดแล้วจะสวน หนึ่งก็หวานแล้วจิ้มมาเข้ามาที่สองหนึ่งก็ซ้ายก็ย้อนมาใหม่เลยครับใช่ไหมแก ขอมากันใหม่ครับ ถ่ายมาขวาที่ตั้งแล้วยังไม่ยิงพลิกแล้วยกมาถึงด้วยแล้วยิงเอาเรียบร้อยแล้วแม่ หนีไม่เป็นยามา5-3ตอนนี้ เสร็จมาใหม่ครับหายมาสั้นๆเข้าแล้วแม่ไม่มีใครจะสวนได้ไหม แหวกมาเองติดครับ ได้มาทีครับข้างลูกอีสาน หายมาพลิกได้ไหมเสียบ่อยแล้วใช่ไหมแกแต่ได้จิ้มมาไม่หลุดแล้วลูกอีสานจะได้ มองแล้วให้มาใกล้ๆพลิกแล้วเสียบอลไหมจิ้มมา เรียบร้อยหมดแล้วเลยครับ หากันสักครู่แม่เป็นชวแกครับขึ้นนำอยู่ 5-3 ครับสลับฝั่งครับของเอ๋อไปหมดครับน้ำเดิมครับ